แป้งทนย่อยคืออะไร มีประโยชน์จริงหรือไม่ และจะพบในอาหารใดได้บ้าง ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับผู้เชี่ยวชาญที่คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เริ่มจากรู้จักกับสตาร์ช
Starch เนี่ยเป็นองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในแป้ง แป้งจะมีส่วนของคาร์โบไฮเดรตอาจจะมีโปรตีนและมีไขมันอยู่ด้วย อย่างเช่นเรากินข้าวที่หุงสุกแล้ว ส่วนของ starch ที่อยู่ในข้าวพวกนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ยเอนไซม์ในร่างกายเราก็จะย่อยโครงสร้างของ starch ตรงนั้นออกมาเป็นน้ำตาลกลูโคสแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดน้ำตาลในกระแสเลือดเราก็จะเพิ่มสูงขึ้น
ส่วนแป้งทนย่อยหรือ resistant starch มีกลไกที่ต่างไป
Resistant starch นะคะก็แปลว่า starch อันนี้มันทนต่อการย่อยของเอนไซม์ในร่างกายของเรา เอนไซม์ไม่สามารถที่จะย่อย starch แบบนี้แล้วทำให้เกิดเป็นกลูโคสในกระแสเลือดได้ พอมันไม่ถูกย่อยหลังจากที่มันผ่านระบบทางเดินอาหารของเราแล้ว มันก็จะถูกส่งไปที่ลำไส้ใหญ่ พอไปถึงลำไส้ใหญ่อะค่ะ ประโยชน์ของมันจะเหมือนใยอาหาร มันจะไปเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ของเราค่ะ ก็ทำให้จุลินทรีย์เนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ ถ้าแบคทีเรียพวกตัวดีๆโปรไบโอติกในลำไส้เราเนี่ยเจริญเติบโตดี จะทำให้เกิดการสร้างกรดไขมันสายสั้นอะซิติก โพรพิโอนิก บิวทิริก อะไรพวกนี้ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นสารซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพของลำไส้แล้วก็สุขภาพของคนโดยรวมเลย
อาหารที่จะมีโครงสร้างของแป้งทนย่อยมีอะไรบ้างครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะแบ่ง resistant starch ออกเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในสภาพที่เป็น โฮลเกรน เป็นธัญพืชทั้งเมล็ด หรือว่าอาจจะมีการบดบางส่วน ถ้าแบบที่สองอะค่ะ มันจะเป็นผลเนื่องจากว่าโครงสร้างของตัว starch เองเนี่ยในสภาพธรรมชาติเนี่ยมันทำให้เอนไซม์ย่อยได้ยาก ตัวอย่างก็อย่างเช่นถ้าในบ้านเราก็จะคุ้นเคยกับแป้งกล้วยดิบ ต้องเป็นดิบเท่านั้นนะคะ ถ้าเอาไปทำให้สุกแล้วอันนั้นร่างกายก็จะย่อยได้มากขึ้น ถ้าแบบที่สาม อันนี้จะเป็นเรื่องของกระบวนการ อย่างเช่นเราไปทำให้แป้งที่มี starch เนี่ยมันสุกแล้วเราไปเก็บอย่างเช่นว่าเอาขนมปังไปเก็บในตู้เย็นหรือแช่แข็งอะไรพวกนี้โครงสร้างมันจะกลับมาจัดเรียงตัวกันใหม่ ตรงนี้ค่ะมันก็จะทำให้ยากต่อการย่อยของเอนไซม์ ถ้าแบบที่สี่ อันนี้จะเป็นทางอุตสาหกรรมที่เขาจะเอา starch ไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไปเพิ่มใส่สารเคมีบางส่วนที่จะทำให้ไปปรับปรุงคุณภาพของ starch เหล่านั้นเพื่อการใช้งาน ถ้าแบบที่ห้า อันนี้ก็คือจะเป็นโครงสร้างเฉพาะของ starch ที่เราเรียกว่าอะไมโลสมันสามารถจับกับตัวไขมันแล้วเกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อน ซึ่งจะทำให้เอนไซม์เข้าไปย่อยได้ยาก
ที่เขาแชร์ สี่ ประโยชน์ของแป้งทนย่อย ข้อแรก แป้งทนย่อย ช่วยลดหรือชะลอระดับน้ำตาลในเลือด และเพิ่มความไวต่ออินซูลิน จริงไหมครับ
ปกติเนี่ยเวลาร่างกายเราย่อยแล้วได้น้ำตาลออกมาช้าๆ อินซูลินก็จะค่อยๆถูกปลดปล่อยออกมา มันก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพในแง่มุมนี้มากกว่า ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความไวของอินซูลินนะคะ
ข้อ สอง แป้งทนย่อยช่วยส่งเสริมสุขภาพลำไส้ได้ จริงไหมครับ
อันนี้ก็ เป็นเรื่องจริง เพราะว่ามันก็จะมีบทบาทในเรื่องของเป็นใยอาหาร มันไปเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียในลำไส้ได้ค่ะ
ข้อ สาม แป้งทนย่อยช่วยเพิ่มความรู้สึกอิ่มได้นานขึ้น
จริงๆแล้วมันก็จะเป็นกลไก สมมติว่าน้ำตาลค่อยๆถูกปล่อยออกมา ร่างกายเราก็จะมีกลไกว่าในเมื่อยังมีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือด ก็จะทำให้เรารู้สึกยังไม่ต้องการอาหาร มันก็จะรู้สึกอิ่ม
และสุดท้ายข้อ สี่ แป้งทนย่อยก่อให้เกิดแก๊สน้อยกว่าใยอาหารชนิดอื่น จริงไหมครับ
มันก็จะถูกบางส่วนต้องถามว่าเทียบกับใยอาหารประเภทไหน resistant starch เนี่ยถ้าเทียบกับพวกใยอาหารที่เราเติมอย่างเช่นอาจจะเคยได้ยิน fructo oligosaccharide หรือว่าอินูลิน พวกนี้จะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นโมเลกุลสายสั้น เวลาเราบริโภคพวกนี้เข้าไปเป็นใยอาหารแล้วบางทีจะรู้สึกว่าเกิดอาการไม่สบายท้องเกิดแก๊ส แต่ว่าถ้าเป็น resistant starch อย่างที่บอกว่าโครงสร้างมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นโพลีแซคคาไรด์ที่มันโมเลกุลยาว เวลาไปถึงลำไส้ใหญ่แล้วแบคทีเรียก็จะค่อยๆใช้แก๊สมันก็เลยจะปล่อยออกมาแบบช้าๆ
เราควรหาแป้งทนย่อยมารับประทานเลยไหมครับ
คือปกติเราจะไม่ได้ทาน resistant starch ลักษณะเป็น resistant starch ล้วนๆ มันมักจะมาแล้วอยู่ในอาหารที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ หรือว่ามาจากในกระบวนการที่เราจะเก็บรักษา ถ้าเป็นพวกนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีอันตราย สามารถที่จะบริโภคได้เพียงแต่ว่ามันเป็นไปได้ยากที่จะบริโภค resistant starch ให้ได้เหมือนใยอาหารที่ต้องการต่อวัน ถ้าอยากได้ใยอาหารจริงๆแล้วยังแนะนำว่าควรมาจากผักและผลไม้ แต่ก็ต้องดูว่าบางทีผลไม้บางอย่างก็อาจจะหวานเกินไป
รวมทั้งปริมาณก็ยังมีส่วนสำคัญ
อาหารที่มาจากแป้งหรือ starch นะคะ ไม่ว่ามันจะทนต่อการย่อยหรือว่าไม่ทนต่อการย่อยนะคะ เวลาเราบริโภคเนี่ยเราก็ต้องให้ความระมัดระวังในเรื่องของปริมาณ ถึงแม้จะมี starch ทนต่อการย่อยอยู่ โดยส่วนใหญ่มันก็จะอยู่พร้อมกับ starch ที่ย่อยได้ ฉะนั้นบริโภคไปแล้วเนี่ยไงเราก็ยังได้น้ำตาลในกระแสเลือดอยู่ นั้นการควบคุมปริมาณก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
รับประทานอย่างพอดีและหลากหลายช่วยให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์